แกนนำยังเชื่อว่า 280 นะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ผลออกมาจริงๆ 141 เพราะฉะนั้นไม่มีแลนด์สไลด์ของเพื่อไทยหลุดแล้วก็เหมือนแพ้จริงๆขณะที่ในส่วนของพรรคสองลุง
ผลการเลือกตั้งค่ะ
ต้องใช้คำว่าแพ้ยับเยินนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นั่นก็คือพลังประชารัฐ
ผลการเลือกตั้ง
กับรวมไทยสร้างชาติ
พลังประชารัฐได้ไป 40 ส่วนรวมไทยสร้างชาติได้ 36 ค่ะ
รวมกันแค่ 76 เท่านั้นเอง
ค่ะ
ป้าจุ๊บก็รับฟังผ่านช่องทางนี้ค่ะทุกคนคะ
ขณะที่ก้าวไกล จะเรียกว่าเป็นแลนด์สไลด์คงไม่ใช่ เพราะแลนด์สไลด์หมายถึงต้องเกินครึ่ง
เอามาบอกกล่าว
แต่น่าจะเรียกว่าเป็น
กันอีกทีเผื่อว่าหลายๆคนยังไม่รู้เนาะ
พายุแห่งชัยชนะ หรือพายุของการเปลี่ยนแปลง ก่อนหน้าแม้กระทั่งเมื่อวานนี้
ทุกอย่างจะได้เปลี่ยนแปลงสักที
พรรคก้าวไกลโดยเฉพาะพิธาลิ้มเจริญรัตน์ใช้คำว่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง มันมาถึงแล้วแต่ ผลปรากฏว่าไม่ใช่แค่สายลมครับ คือพายุเลย
ค่ะ
เป็นพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงพรรคก้าวไกล ชนะการเลือกตั้ง สำหรับพรรคก้าวไกลซึ่งไม่มีใครคาดหมายว่าจะได้ถึงขนาดนี้
ได้ผู้นำ คนรุ่นใหม่ก็ดีนะคะทุกคน
ต้องเรียกว่าถล่มทลาย กรุงเทพมหานครเกือบยกกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
แล้วอาจจะยกกรุงเทพก็ได้เพราะมีเขตหนึ่งก็คือลาดกระบังเขต 20 นับไป 95% เนี่ย เพื่อไทย ขวางแลนสไลด์ของกทมไปแค่ 4 คะแนนเท่านั้นเอง
ก้าวไกลทั้งนั้นเลยค่ะ
คือว่าไทยนำก้าวไกลแค่ 4 คะแนนเท่านั้นในเขต 20 นะคะ
ลาดกระบังนี่ฮะ
ค่ะ
คุณธีรรัตน์สำเร็จวณิชของเพื่อไทย
34,749 ค่ะ ขณะที่คุณชุมพลหลักธรรมจากก้าวไกล 34,745
เพราะฉะนั้น ไม่แน่นอนเพราะนับไป 95% อีก
ค่ะ
5% คู่นี้ ยังอาจจะเป็นก้าวไกลแลนด์สไลด์ในกทมคือยกทั้งกทมเลย
ลุ้นลุ้นลุ้น
หรือ เพื่อไทย จะมีหนึ่งเดียวที่ขวางแลนด์สไลด์กทมของก้าวไกล ท่านผู้ชมฮะ นี่คือบรรยากาศของผลการเลือกตั้งภาพใหญ่ๆที่ออกมา
ล่าสุดค่ะ
ถึงบอกครับท่านผู้ชมครับว่าน่าตระหนกตกใจสำหรับคนที่ติดตามการเมือง แต่สำหรับคนที่ติดตามในแง่ต้องการการเปลี่ยนแปลง นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ สำหรับพรรคการเมือง จากอนาคตใหม่ ซึ่งเคยถูกยุบพรรคไป
ค่ะ
กลายมาเป็นพรรคก้าวไกล และทำได้ยิ่งกว่า อนาคตใหม่ อย่างมากมาย อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่ง ช่วงหนึ่งของกลางดึกที่ผ่านมา ลงมาขอบคุณแฟนคลับ บรรดา ส้มทั้งหลาย
ค่ะ
ส้มที่ไปรวมตัวกันอยู่บริเวณที่ทำการของพรรค ก้าวไกล
ค่ะ
เป็นบรรยากาศเอาตอนลงมาขอบคุณก่อนท่านผู้ชมฮะ แล้วเสียงตะโกนก็คือนายกนายกนายก
ดูบรรยากาศค่ะ
นี่คือพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงท่านผู้ชมครับ ไม่ถึงขั้นต้องแลนด์สไลด์ แต่ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจริงๆพรรคการเมืองซึ่งประกาศนโยบายซึ่งถูกเรียกขาน ว่าสุดโต่ง
ค่ะ
หรือสุดขั้ว ชนะใจประชาชน ถึงขนาดที่บัญชีรายชื่อท่านผู้ชมครับ บัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล คืออันดับหนึ่ง13 ล้านกว่าคะแนนครับผู้ชม
ใช่ค่ะ
คะแนนบัญชีรายชื่อนะฮะ แม้กระทั่งในบางจังหวัดซึ่งสสเขต ก้าวไกลอาจจะตีบ้านใหญ่ไม่แตกในบางจังหวัด แต่ทุกจังหวัด ผมกำลังไล่นับอยู่ น่าจะเป็นการชนะบัญชีรายชื่อแทบจะทุกจังหวัดเลยนะครับผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะใช่ยกตัวอย่างอย่างเช่นโคราชอย่างเงี้ยนะคะ
โคราชเนี่ยไม่มีสสเขตเลยนะครับเอามีสสเขต 3 คน
มี ใช่ค่ะเป็นเพื่อไทยจริงๆ12เขตก้าวไกลเนี่ย3ภูมิใจไทย1แต่ถ้าไปดูคะแนนแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลมาเป็นที่1นะคะ 514,000 กว่าคะแนน
เอาคะแนนรวมก่อนท่านผู้ชม
ค่ะ
บัญชีรายชื่อก็คือคะแนนรวม ของบัตรสีเขียว
ค่ะ
ก็คือเลือกพรรคท่านผู้ชม ก้าวไกลได้ถึง14 ล้านเป็นอย่างน้อย
14,031,418